ผ่อนเพียง หมื่นสองพันห้าร้อย บาทได้รถสไตล์ผู้บริหารต้องคันนี้เลยนะ Camry สองจุดศูนย์ จี ขับแล้วเท่ขับแล้วดูดีมีสไตล์พรีเมียมมากๆนะครับ สองจุดศูนย์ จี คันนี้ช่วงล่างนุ่มนวลใครที่ชอบความนุ่มนวลนะฮะช่วงล่างด้านหน้าได้ MacPherson Strut นะฮะด้านหลังได้เป็น double wishbone ปีกนกอิสระนะพี่นะคันนี้มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่แบบขั้นสูงด้วยถ้าเกิดว่าพี่คนไหนสนใจนะครับคันนี้ Camry สองจุดศูนย์ ต้องไม่พลาดคลิปนี้นะฮะ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกท่านนะวันนี้อยู่กับผมปานเพชรยนต์นะอยู่ในช่องปานเพชรยนต์รถมือสองนะพี่ รถที่โชว์อยู่ด้านหน้านี้รถสไตล์ผู้บริหารนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะฮะคันนี้ใครที่ชอบความนุ่มนวลนะครับใครที่ชอบความพรีเมียมพี่ต้องดูคันนี้เลยนะครับคันนี้ Camry สองจุดศูนย์ จี นะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะก่อนที่เราจะเข้าไปดูกันใกล้ๆนะขอแนะนำตัวก่อนผมปานเพชรยนต์นะครับเป็นพนักงานขายที่บริษัทเพชรยนต์นะครับพี่ๆผมเป็นพนักงานขายที่บริษัทเพชรยนต์นะเป็นบริษัทขายรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีมีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันและวันนี้ผมอยู่สาขาสองนะฮะมีทั้งรถตู้หน้าสั้นหน้ายาวรถกระบะแบบทางนู้นรถ พี พี วี แบบทางนี้นะฮะรถกระบะแบบนี้ก็มีมีทั้งเก๋งเล็กเก๋งใหญ่เก๋งพรีเมียมแบบทางนี้นะครับอย่างที่เรากำลังจะรีวิวแล้วก็มีทั้งเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า สวยๆเลยพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Camry แบบนี้หรือว่ารุ่นอื่นๆพี่มาที่เพชรยนต์จบแน่นอนนะเพชรยนต์นะตั้งอยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับเป็นสาขาหนึ่งนะและสาขาสองเป็นสาขาที่ผมยืนอยู่นี้นะฮะคือเสรีไทยเก้าสิบห้านะพี่นะใครสนใจเข้ามาดูได้เลยนะครับคุณลูกค้าทุกท่านเลยผมยินดีต้อนรับนะครับแต่นะ ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวผมจะพาชมรอบคันก่อนนะฮะ Camry คันนี้นะ สองจุดศูนย์ จี นะครับราคาสด เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทไม่รวมแวตนะพี่นะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ดูภายนอกกันไปก่อนนะครับภายนอกเนี่ยสวยๆแบบนี้ นี่เห็นไหม สวยมาก นะครับ สวยๆเลย นะครับพี่คนไหนสนใจเข้ามาดูได้นะนี่ นะฮะก่อนจะไปเจาะสเปคกันฮะบอกก่อนเลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโลใช้งานได้อีกยาวๆฟรีดาวสามารถผ่อนได้เจ็ดปี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับไม่แรงนะพี่ไม่แรงนะถ้าเทียบกับตอนที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยฟรีดาวเนี่ยอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน เลยนะครับผมอันนี้ฟรีดาวนะแต่ว่าป้ายแดงไม่สามารถฟรีดาวได้นะพี่ยกเว้นว่าพี่เป็นลูกค้าเก่าเขาจริงๆนะครับวันนี้จะพามาเจาะสเปคและความคุ้มค่านะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้นะพี่ มาดูแก้มข้างกันก่อนนะฮะ แก้มข้างคันนี้ไม่มีอ้าออกเลยนะครับผม ไม่มีอ้าออกทั้งสองฝั่งนะครับ ดูทะเบียนนะฮะ แปดเจ็ดศูนย์สี่ เห็นไหมสวยๆเลย แปดเจ็ดศูนย์สี่ นะครับ ทะเบียนนี้เลยนะครับ ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์มาแล้ว ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนี่ไฟเลี้ยวเห็นไหมแล้วก็ไฟ daytime ไฟ daylight นะนั่นเองนะฮะ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับ ล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วนี่ ช่วงล่างนะครับ ใครที่ชอบความนุ่มนวล MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงนะฮะ ช่วงล่างคันนี้นุ่มมากพี่ ใครที่รำคาญแบบว่าเสียงที่ชอบอ่ามีเสียงเข้าไปกวนในห้องโดยสารนะ ผมบอกว่าคันนี้โครงสร้าง ที เอ็น จี เอ ความปลอดภัยขั้นสูงของโตโยต้าเขานะฮะ ความปลอดภัยขั้นสูงของโตโยต้าเลยนะ พี่ถ้าพี่รอช้าเนี่ยคันนี้เลขไมล์เท่านี้นะ ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าพี่ไม่จองพี่อดนะ เพราะว่าตัว Camry เลขไมล์พอกันเนี่ย ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น เลยนะ คันนี้เลขไมล์น้อยยังน้อยอยู่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ สวยๆแบบนี้นะพี่ ถ้าไม่จองตอนนี้ก็อาจจะหลุดไปนะครับ แต่ว่าพี่อาจจะได้ราคารถที่แพงขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมเหลี่ยมสันคมตัวรถด้านข้าง ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแน่นอน นะฮะ ดูฝั่งนี้ก่อน ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มพี่ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี ขับกลางคืนนะ ส่องสว่างพี่ไม่ต้องกลัวเกิดอุบัติเหตุนะครับ เพราะว่าตัวนี้สว่างมาก คันข้างหลังเขามองเห็นได้ง่ายเลยนะฮะ นี่ นะครับ เห็นไหม ไฟท้าย Full แอล อี ดี เซ็นเซอร์ด้านหลังอีก สี่ จุด เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะพี่นะ มันมืดนะ อ่ะ สว่างขึ้นมาแล้วนะครับพี่ๆ เมื่อกี้ไปเปิดไฟมานะ นี่สวยๆเลยด้านหลังนะฮะ มีปลายท่อด้านล่างด้วยเห็นไหมเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ด้านหลังมีสี่จุดนะฮะ นี่ ดูแก้มข้างนะครับ ฝั่งด้านหลังก่อน ไม่มีอ้าออกนะพี่ ใครที่สนใจแคมรี่ผมบอกเลยคันนี้สวยกริบ อ่ะ ผมบอกเลยคันนี้สวยมากสวยกริบเลยนะฮะไม่มีรอยขีดข่วนเลย สีบรอนซ์ดูแลรักษาง่ายมาก ขับแล้วดูพรีเมียมนะพี่นะ คันนี้ผมแนะนำช่วงล่างด้านหลังนะฮะ ได้เป็น double wishbone ปีกนกอิสระนะครับ ดูทรงสปอร์ตมากๆ โครงสร้าง ที เอ็น จี เอ ลดการ ลดเสียงเข้าไปในห้องโดยสารแน่นอน ถ้าพี่กำลังดูอยู่นะ แนะนำคันนี้ห้ามพลาดนะครับ คันนี้สวยมาก ดูโครงสร้างด้านนี้ก่อน ไม่มีเฉี่ยวชนมานะครับ นี่ ไม่มีเฉี่ยวชนมา ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้มนะพี่นะ นี่ เห็นไหมสวยๆ สวยมาก ช่วงล่างหนึบนะครับ โครงสร้าง ที เอ็น จี เอ เป็นระบบความปลอดภัยขั้นสูงของทางโตโยต้าเขานะ นี่เห็นไหมเซ็นเซอร์ด้านหน้าได้อีก สอง จุด สวยๆ แบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ กระจกมองข้างเดี๋ยวเอาก่อนไปเนาะนี่กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ กระจกหูช้างเนี่ยเป็นอะไรที่เฉี่ยวชนบ่อยมากๆแต่ว่าของเราไม่มีรอยนะครับจับดูเนี่ยสัมผัสดูเนี่ย ไม่ได้ทำสีมาด้วยคันนี้ไม่มีรอยเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมาเข้าศูนย์เป็นประจำอยู่แล้วนะพี่นะ นี่ เป็นกุญแจ smart keyless ให้ด้วยนะนะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้ามาให้นะฮะ นี่ เห็นไหม แผงปรับลดกระจกอยู่ด้านข้างพร้อม memory seat มาให้นี่เห็นไหม นี่ ปรับกระจก scuff plate มีมานะพี่นะพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control มีมาให้นะพี่นะนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นรถเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู นี่นะฮะเครื่องยนต์เงียบมากเมื่อกี้เสียงรถข้างนอกเนี่ยดังมากเลยแต่พอขึ้นมาข้างในนะเครื่องยนต์ผมบอกเลยว่าคันนี้ เงียบมากๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ ลดเสียงเข้ามารบกวนภายในแน่นอนนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสน สามหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับใช้งานได้อีกยาวๆนะพี่ คันนี้โคตรสวยต้องใช้คำว่าโคตรสวยภายในผมบอกเลยว่าระบบความปลอดภัยมาเต็มนะฮะมีกล้องของทางโตต้ามาด้วยเห็นไหมนี่ เห็นไหมฮะสวยๆเลยหน้าจอมีมานะฮะ สัมผัสได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธ รับสายวางสายในพวงมาลัยนะครับ ปุ่ม multifunction เห็นไหมกดกลับไปก่อนนี่ อันนี้จะเป็น อ่า ตัวหน้าจอนี้นะฮะหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เห็นไหมกดกลับ นี่ ครับนี่มันสามารถเลือกโหมดได้นะ นะครับ ป้ายแจ้งเตือนต่างๆนี่เห็นไหมน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมีทุกอย่างนะพี่ ใครสนใจคันนี้นะผมบอกเลยคุ้มค่ามากน่าใช้จริงๆนะครับต้องจองก่อนนะพี่ถ้าไม่จองเนี่ยหลุดนะผมบอกให้นี่ดูหน้าจอมันไม่ได้ขาวนะครับแค่แค่ว่ามันเป็นเวลามันดูดูกับกล้องแล้วมันจะเป็นสว่างสว่างนี่เห็นไหม นะฮะ สวยมาก นะครับมีปุ่มอนาล็อกต่างๆอยู่ด้านข้างเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะฮะ นี่เห็นไหม ตัวนี้สวยจริงๆนะครับพี่สนใจเข้ามาดูได้นะ นี่เห็นไหมมี wireless charger อยู่ด้านล่างตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ wireless charger นะฮะช่องนี้เลยนะครับ นี่ กดเปิดง่ายๆนะฮะก็ชาร์จโทรศัพท์ได้แค่วางมือถือแต่ว่ามือถือพี่ต้องรับรองต้องรองรับนะครับตัวชาร์จ charger ได้ด้วยนะชาร์จไร้สายนะครับนี่ เกียร์เป็นเกียร์แบบถุงออโต้พร้อม manual mode เดี๋ยวผมเข้าเกียร์ถอยให้ดู นี่ในหน้าจอมีเส้นกะระยะให้ด้วยพร้อมเส้น guideline นะเส้นกะระยะเป็นสีแดงเห็นไหมแล้วก็มีเส้น guideline ต่างๆพวงมาลัยอ่าหมุนไปทางไหนทางไหนเนี่ยมันมีเส้น guideline ให้ด้วยพี่ไม่ต้องห่วง มีนะครับ สวยงามมากนะฮะพี่ ใครสนใจทักมามีเบรกโฮนะครับพร้อมเบรกมือไฟฟ้า เบาะหนังแบบโอบกระชับ นะครับสวยๆนั่งสบายนะพี่คอนโซลหน้านิ่มๆเลยนะฮะตกแต่งด้วยลายอ่าคล้ายๆลายไม้แต่เป็นสีดำมี ambient light เห็นไหมพี่เอ๋ยโอ้โหภายในดูสปอร์ตมากรถสไตล์ผู้บริหารพี่ไม่จองไม่ได้แล้วนะมีคันนี้น่าใช้มากแคมรี่จริงๆของเรามีอยู่ประมาณอ่ายี่สิบคันนะครับแต่ว่าติดจองไปก็เยอะแล้วนะฮะคันนี้น่าใช้จริงๆผมเพิ่งข้ามมารีวิวสาขาสองนะครับสาขาหนึ่งมีน่าใช้ก็มีนะแต่คันนี้ผมบอกเลยราคาถูกอยู่ที่หนึ่งล้าน เจ็ดอ่าอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นพี่ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทปกติผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน นะถ้าเป็นตัวรุ่นอื่นๆนะราคาในในเกรดรุ่นเดียวกันเนี่ยคันนี้เดี๋ยวผมให้ดูสคบก่อน นะครับสคบ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี ตัว New นะได้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโลเห็นไหมใช้งานได้อีกยาวๆพี่รถคันนี้นะใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ก็เป็นรถอ่าส่วนบุคคลเจ็ดที่นั่งไม่เกินเจ็ดที่นั่งเห็นไหม ร้อยสองก็คือหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าซีซีนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแรงม้านะฮะผมแนะนำเลยคันนี้ประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะฮะนี่สวยๆเดี๋ยวผมไปนั่งด้านหลังให้ดูนะครับพี่ ใครที่กำลังมองหาแคมรี่รถสไตล์ผู้บริหารคันนี้แบบว่าคุ้มค่ามากๆนะครับคุ้มค่ามากๆนี่เข้ามานั่งนะฮะผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดหัวเข่าไม่ชนนะฮะหัวเข่าไม่ชนแล้ววิสัยทัศน์ที่มองไปพี่เห็นไหม วิสัยทัศน์ที่มองไปโอ้โห นั่งอย่างกับผู้บริหารเลยเวลาผมนั่งเห็นไหม นี่นะฮะ นี่เห็นไหมนั่งเหมือนผู้บริหารเลยพี่เบาะหนังเบาะหลังข้างหลังโอบกระชับมากๆแล้วก็มีที่พักแขนอยู่ด้านข้างตรงนี้ นะเดี๋ยวผมมาลงก่อน นี่ฮะเป็นที่พักแขนด้านข้างพักแขนได้สบายแล้วก็มีที่วางแก้วเห็นไหมครับ สวยงามมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยแบบนี้เลยนะฮะนี่พี่คนไหนสนใจรีบเข้ามานะครับจับมาจองกันได้นะคันนี้ สองจุดศูนย์ จี นะครับผมเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะฮะ เรามาดูเครื่องยนต์กันพี่เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์เดี๋ยวผมเอาไมค์ไปที่ใกล้ๆ เครื่องยนต์เดินเบามากนะ ไม่สวิงเลยนะครับแล้วก็ เรื่องความสะอาดสะอ้าน ไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลแน่นอนนะพี่สวยๆแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม สวยมาก นะอุ้ยขอโทษทีกล้องมันสวิงนิดนึง สวยเลยนะพี่นะสวยๆนะครับ จุดเม็ดอาร์คต่างๆรูระบายความร้อนต่างๆอยู่ครบป้ายคำเตือนต่างๆอยู่ครบพี่ไม่ต้องกลัวรถทำสีมานะตรงนี้จะต้องเป็นสีด้านๆแบบนี้ถูกต้องแล้วนะพี่ตัวนี้จะเป็นตัวอ่าบล็อกต่างๆเนี่ยจะเป็นออกแบบเป็นบล็อกของเขาหรือคีบ robot คล้ายๆกันนะครับผมเอาไปชุบน้ำชุบอะไรพวกนี้ครับชุบสีมานะครับนี่เห็นไหม สวยๆเลย นะครับ พี่คนไหนสนใจทักมานะฮะนี่ หัวน็อตไม่มีรอยขันไขขยับแน่นอนนะครับพี่สวยมาก เห็นไหมจุกต่างๆไม่มีรอยงัด นะฮะ จุกต่างๆไม่มีรอยงัดแน่นอนนะครับ มาดูด้านข้างนะฮะ ด้านประตูกันบ้างนะเครื่องยนต์ฝากระโปรงหน้าชัดเจนครับพี่สวยนะตรงเนี้ยผมไม่อยากแกะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดูหัวน็อตก็ได้นะถ้ารถทำมามันจะต้องถอดประตูออก นะหัวน็อตตรงนี้ไม่มีรอยขันไขขยับแน่นอนนะพี่นะ นี่ ด้านนี้ด้วยไม่มีรอยขันไขขยับนะครับ นี่เห็นไหม ไม่มีรอยขันไขขยับนะครับมาดูฝั่งนี้กันบ้าง นะครับนี่ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับแน่นอนชัดเจนนะพี่นะ ไปดูฝั่งนู้นนะครับ มีตำหนิตรงไหนมีฟิล์มลอกนิดนึงอันนี้เดี๋ยวผมเก็บงานให้เปลี่ยนให้แน่นอนพี่ไม่ต้องห่วง นะเปิดเข้ามาเห็นไหม ไม่มีรอยขันไขขยับนะครับพี่มีสครับเพจกันรอยให้ด้วย นะฮะพี่คนไหนสนใจนะคันนี้ผมแนะนำเลยรถสไตล์ผู้บริหารใช้งานได้อีกยาวๆเห็นไหมไม่มีรอยขันไขขยับนะฮะเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าแบบนี้พี่ได้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะครับราคาสด เจ็ดแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทผมบอกเลยว่าคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถ้าพี่สนใจพี่ทักมาได้นะ อ่าโทรมา ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า หรือแจ้งไลน์มาที่ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง นะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันไปนะรบกวนพี่นิดนึงกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เดี๋ยวจะไม่พลาดเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆนะครับรถสวยๆผมจะมารีวิวมานำเสนอขายให้พี่นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ